สวัสดีจ้าวันนี้จะมาสอนวิธีใช้อินเรียกคนรักนะสำหรับใครที่ยังไม่มีอินมาเช่าอินกับเราได้นะสำหรับใครที่มีอินแล้วลองทำอย่างนี้ดูนะเอารูปภาพคนที่รักแล้วก็รูปเราวางไว้แล้วก็เอาอินทับไว้แล้วก็สวดนะวางไว้ที่หัวนอนทุกคืนนะจ๊ะ โอมิน oh, I mean I mean okay. ่อยอินแกวินหักอินหูอินกรอบขยังอินแปลงใจฮักแปลงเมียแปลงปัวแปลงตัวช่วยหักเข้าแตนเนอร์หักเข้าแตนเนอร์หักเข้าแตนเนอร์อมสวะโหมักกูหลงกูกลับมาหากูนะแล้วก็เป่าไปที่อินนะจ๊ะโอเคขอให้เฮงรวยๆแฟนกลับมากันนะจ๊ะสำหรละคนนี้คำของกันเราใครที่ยังก็ลองติดต่อเราได้ที่เอคลพหนึ่งสองสองนะจ๊ะโอเคจ้าโชคดีจุ๊บ